ในคลิปนี้นะครับเราจะมาดูความสามารถและ ความเก่งกาจของตัวละครอย่างโทโดนะครับผม สวัสดีคนเล่น Anime Vanguards ทุกคนนะครับผม TARLO เอง แล้ววันนี้ก็จะมารีวิวและ showcase เกี่ยวกับตัวละครอย่างโทโดนะครับผม นี่คือหน้าตาตอนที่มัน Evo มาแล้วนะ จะเป็นโทโด Unleash นะครับผม โดย stat โดยรวมของผมจะเป็น Z บวก 2 อัน แล้วก็ตัว S อันหนึ่งนะครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้ แล้วก็มี Ascension 1 ด้วยนะของผมนะครับ เพิ่ม damage มาอีก 2% หรือ 3% นี่แหละ ผมจำไม่ได้ละ นะครับ โดยตัวละครอย่างโทโดนะครับ จะมี passive อยู่ทั้งหมด 2 อย่างนะ อย่างแรกเลยก็จะเป็น skill ที่เขาให้มาตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ เป็นตัวของบูกี้สามารถสลับ ตัวละครของเราในระยะได้นะครับผม ประมาณนี้ นี่คือ skill ของโทโดนะ ส่วนอีกอันนึงนะครับ ก็คือ ยิ่งเราเหมือน โจมตีมากเท่าไหร่หรือได้รับการโจมตีมากเท่าไหร่เนี่ย damage ก็จะยิ่งเพิ่มนะครับผมเนี่ย damage จะบวก 12%เมื่อโจมตีนะครับผม เมื่อรับการโจมตี ก็สูงสุดคือ 36%ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกิดเมื่อเราใช้ skill เมื่อไหร่นะครับผม ตัวของ speed เนี่ยจะลดลง 4%และสูงสุดคือ 16%นะครับ ก็คือจะยิ่งตีเร็วขึ้นนั่นเองเมื่อใช้ skill ของบูกี้นะครับผม skill สลับตัวนะ นี่คือ skill ของโทโดนะครับผม เดี๋ยวจะเราไปลองกันเลยนะครับ ว่าตัวละครนี้ จะใช้ได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับผม ไปดูกัน โอเค ทุกคนผมฟาร์มเงิน อัพอะไรพวกอย่างเต็มหมดแล้ว เดี๋ยวจะขอย้ายบีต้ากับ เจ้านี้ไปก่อนอากาศะ มาครับ เรามาเริ่มรีวิวกัน ตัวละครอย่างโทโดนะ สามารถวางได้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับผม โดยที่ราคาวางอยู่ที่ 1,400 นะ ก็วางไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน ประมาณนี้ นี่คือท่าแรกนะ เดี๋ยวผมขอวาง อากาศะไว้ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวบีต้าวางไว้ข้างหลังเลยแล้วกันนะ ตรงนู้น ถ้าแม่งมีหลุด เดี๋ยวจะได้รู้กัน มาครับโทโด ขั้นแรกนะครับก็คือ 2001 นะครับในการโจมตี แล้วก็เนี่ยถ้าเกิดมาถึงนี้ครับ ถ้าเกิดเราวางปุ๊บก็จะมีตัวของ skill โบกี้เลยนะครับผม ซึ่งตัวละครก็อย่างที่เคยบอกไปว่าถ้าเกิดยิ่งสลับร่าง สลับที่มากเท่าไหร่ก็ยิ่งตีเร็วขึ้นนะครับผม แต่ผมขอยังไม่กด skill แล้วกันนะ ก็อัพไปเลย 2001 ปุ๊บ พออัพถึงขั้นหนึ่งนะครับ ก็จะมีท่าใหม่เลยบูกี้ Barrage นะครับผม ก็ใช้เงิน 2,800 นะครับผม damage เพิ่มไป 4,000 ก็อัพไปเลย ตรงนี้ครับ 3,700 เหมือนกัน ถ้าเมื่อกี้ก็เป็นเหมือนตี 2 ฮิตปะใช่ไหม เดี๋ยวขอดูอีกที ประมาณนั้นนะ ประมาณ 2 ฮิต 3 ฮิต ประมาณนั้น ต่อไปครับ ขั้นต่อไป 3,700 นะครับผม damage เพิ่มเป็น 4,500 อัพไป อันนี้เหมือนกัน 4,800 แล้วก็เพิ่มเป็น 6,100 ตรงนี้ครับ ขั้น 4 ไปขั้น 5 จะเปลี่ยนท่านะ เป็น Curse เลไลปะเลเลสสักอย่างผมอ่านไม่ถูกนะครับผม ใครที่อ่านถูกก็ บอกกันได้นะว่าอ่านยังไงนะ ใช้เงิน 5,800 นะครับในการอัปเกรด damage เพิ่มเป็น 7,800 นะครับผม เวลาเท่าเดิมระยะเพิ่มขึ้นนะ ตรงนี้ครับก็โทโดจะตีเป็นเส้นตรงนะครับผม ลายก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็อัพต่อไปใช้เงิน 6,750 นะครับในการอัปเกรด damage เพิ่มไป 8,500 นะ ตรงนี้เหมือนกัน ต่อไปเหมือนกันครับ 8,150 damage เพิ่มขึ้นเป็น 9,400 นะครับผม ตรงนี้ครับจะเปลี่ยนท่านะครับเป็นชื่อว่า drop kick นะครับผมใช้เงิน 9,000 นะ damage เพิ่มขึ้นเป็นหลักหมื่นนะ อัพไป เหมือนจะเป็นกระโดดไปตีปะ โยนก้อนหินแล้ว drop ไปปะอะไรประมาณนั้น เห็นไหมเป็นกระโดดว้าไปแล้วก็ติประมาณนั้น ต่อไปครับใช้เงิน 9,800 นะครับในการอัปเกรด damage เพิ่มขึ้นเป็น 12,000 นะ ตรงนี้ครับจะเปลี่ยนท่าเป็นชื่อว่า Brother Special นะครับผมใช้เงิน 1,500 นะครับผมแล้วก็ damage เพิ่มขึ้นเป็น 15,000 นะ เวลาเพิ่มขึ้นด้วยระยะเพิ่มขึ้นเช่นกัน นี่ก็จะเป็น เหมือนไอ้ที่เขาที่เห็นปะอะไรวะเหมือนปาหินแล้วก็เหมือนไอ้ back flash เข้าไป ถ้าเคยเห็นน่าจะเป็นท่าที่เหมือนไอ้ one for all ที่เหมือนไอ้นั่นอะไอ้ all for one for all หรือ all for one วะนั่นแหละเหมือนกัน ก็จะประมาณนี้ ต่อไปครับ 11,300 นะครับ อัปเกรดค่าต่อน่าจะค่าสุดท้ายแล้วมั้ง ค่าสุดท้ายครับนี่คือ โทโด ตีฮิตเดียวนะครับผม แต่ก็ จบด้วย skill ประมาณนี้ ถามว่ามันแรงไหมมันแรงนะ ตอนที่เล่นในด่านผมว่ามันแรงมากเลย เพราะว่ายิ่งเราได้รับ damage มากเท่าไหร่มันก็ยิ่งเก่งขึ้นใช่ไหมจบด้วยถ้าเกิดถ้าที่ผมจำได้นะ เปอร์เซ็นต์ที่มันให้มาเนี่ยของผมอะ36%อะมันตีประมาณ 23,000 ได้มั้ง 23,000 24,000 ส่วนเวลาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5 วิ 5 วิ 5.5 มั้งประมาณนั้น เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับผม ถึงจะตีฮิตเดียวก็ตาม ถ้าเกิดผมรู้สึกนะ ถ้าแบบเป็น จะเล่น support ก็เอาเป็นระยะหรืออะไรพวกนั้นก็ได้ หรือไม่ก็เป็นอะไรวะ ไอ้ก่อนของมูนาชประมาณนั้น น่าจะดีที่สุดแล้วนะ ส่วนของ buff นะ ส่วนของ trait ประมาณนี้ ตัวละครโทโดมันวางได้ 4 ตัวสำหรับผมมันก็ข้างที่จะมันสามารถอย่างเงี้ยได้ วางแบบไกลๆใช่ไหม แล้วก็ สามารถสลับพื้นที่ได้แบบไกลๆเงี้ย อ่ะเดี๋ยวผมวางงี้นะ ตัวนี้ warp ตบแปะเนี่ยเห็นไหม ตัวละครจะลบ 4%ตัวของเปอร์เซ็นต์ตัวของ speed มันจะลดมาครับกลายเป็นตี 6.3 แล้ว โดยตัวนี้ ตัวเดิม ยังเป็น 6.6 อยู่ แล้วถ้าเกิดตบอีก อ่ะตบอีก โป๊ะจาก 6.3 เมื่อกี้จะกลายเป็น 6.1 นะครับ เห็นไหม ค่อนข้างดีนะ แล้วพอตบอีกที เดี๋ยวจะกลายเป็น 5.5 มั้ง 5.7 5.5 อ่ะ ตบ เป็น 5.8 ละ อันนี้กี่ทีแล้ววะ 3 ทีปะ1 2 3 3 ที เหลืออีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งก็จะลบเป็น 16% แล้วครับ จะจบที่ 5.5 พอดี อ่ะ อีกทีหนึ่งนะ ตบมือ ชิง เห็นไหม stat จะกลายเป็น 5.5 ทันที ยิ่งสับเปลี่ยนมาเท่าไหร่ ก็ยิ่งตีเร็วได้มากเท่านั้น นี่คือ skill ของโทโดนะครับผม ประมาณนี้ด้วยตัวละคร รวมโทโดนะครับ สรุปง่ายๆก็คือเป็นตัวที่ กึ่งกึ่ง support นะครับผม เป็นตัวไว้สลับตำแหน่งเวลาแบบเราต้องการที่จะแบบย้ายตำแหน่งตัวละครเดิมอะไรเงี้ย แล้วก็เอาโทโดไปเป็น ตัวที่จะสับเปลี่ยนพื้นที่ได้อะไรประมาณนั้นครับ ตีแรงพอสมควรนะครับผม ตีแรงใช้ได้แล้วกันมาตรฐานสำหรับผมนะ แล้วก็ความเร็วกับระยะอะไรเนี่ยก็โอเคใช้ได้นะครับผม ส่วน trait ก็คือ ไม่ buff ระยะไปเลยก็หา damage ดีๆไปเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ตัวละครอย่างโทโดเอาอีนะครับผม ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ ตัวละครนี้ก็ค่อนข้างเก่งนะ ก็มาใช้กันได้นะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์บอกกันได้ กดไลค์กันได้นะครับผม กดแชร์กันด้วยนะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวอย่างโจโกะนะครับผม ผมเพิ่ง Evo ไป หรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวของ อะไรนะ ตัวอย่างโทจินะครับผม เดี๋ยวผมจะ Evo เหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้ นะครับ เจอกันคลิปหน้า ไลฟ์หน้า บ๊ายบายครับผม